ค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูง้อนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสนุกกับการทดลองค่ะ การทดลองนั่นก็คือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะกิจกรรมการทดลองทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ จะต้องทดลองจากการสังเกตถูกต้องค่ะ ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5เลยนะคะในการทดลอง และที่สำคัญเลยวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องมีแบบแผนค่ะ เช่น ทดลองคือการคาดคะเน คาดคะเนเสร็จแล้วเด็กๆต้องให้เหตุผลด้วยว่ามันเกิดจากอะไร และนี่ก็คือการทดลองนะคะ ค่ะการทดลองที่เด็กๆจะได้ทดลองนั้นก็คือ มีอะไรอยากรู้ไหมคะค่ะหนึ่งเลยค่ะ กระจกพิศวง
หลอดดำน้ำ
แว่นขยายธรรมชาติ แล้วก็น้ำอัดลมมีอะไร ค่ะ แล้วการทดลองของคุณครูง้อนะคะ นั่นก็คือแก้วน้ำมหัศจรรย์เด็กๆอยากรู้ไหมว่า แก้วน้ำมหัศจรรย์อย่างไร เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อากาศมีอยู่รอบตัว รอบตัวเรานั้นมีอากาศ อากาศมันมีแรงดัน อากาศมันมีแรงดัน ดันทุกทิศแล้วก็ดันทุกทาง ดันทุกทิศแล้วก็ดันทุกทาง เป็นยังไงคะเด็กๆ เพลงอากาศ ในเพลงกล่าวถึงอะไรคะ อากาศเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่า อากาศเกี่ยวข้องอะไรกับการทดลองของเรา มาเลยค่ะ ตามครูง้อมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ การทดลองของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะแก้วน้ำมหัศจรรย์ค่ะ แก้วน้ำมหัศจรรย์เกี่ยวข้องอะไรกับการทดลองของเราหรอคะ ค่ะ การทดลองเรื่องนี้นะคะ ก็คือการทดลองเกี่ยวกับอากาศมีแรงดันค่ะ ค่ะอุปกรณ์นะคะมีขวดใส่น้ำนะคะ แก้วน้ำขนาดเท่าฝ่ามือของเด็กๆนะคะ กระดาษค่ะ ภาชนะรองรับน้ำแล้วก็ผ้าสำหรับเช็ดนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทดลองกันค่ะ เห็นไหมคะ ในภาพอย่างชัดเจนเลยค่ะ เทน้ำใส่แก้วให้ปิ่มแก้วเลยนะคะ ต่อจากนั้นเด็กๆก็เอากระดาษค่ะ มาปิดบนปากแก้วนะคะ ให้สนิทเลยนะคะ เอามือกดนิดหน่อยค่ะ ต่อจากนั้นเด็กๆก็คว่ำแก้วลงบนฝ่ามือนะคะอ้าวแล้วเรามาลองคาดเดากันสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะลองคาดเดานะคะ เอ๊ะว่าไงคะอ้าวน้องเอบอกว่า น้ำหกอ้าวน้องเอบอกว่าน้ำหกอ้าวดูสิ นี่คุณหมอเขียนให้นะคะว่าน้องเอ บอกว่าน้ำจะต้องหกแน่ๆเลยถ้าเราคว่ำแก้วลง น้ำหก ออกมา ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ เอ๊ะน้องบีว่าไงนะคะ น้ำไม่หกเหรอคะเดี๋ยวคุณหมอจะเขียนให้นะคะ น้องบีค่ะ น้องบีบอกว่า น้ำไม่หก เอ๊ะการคาดเดาของใครเนาะจะถูกต้อง ถ้าเด็กๆอยากจะรู้ เราต้องทำยังไงดีคะ เราต้องมาทำการทดลองค่ะ เด็กๆคะนี่ค่ะ น้ำค่ะของคุณครูง้อและนี่ก็แก้วนะคะ เวลาเทน้ำเด็กๆดูนะคะเดี๋ยวครูง้อมีกระมังรองไว้ก่อนเลย เราเทน้ำนะคะ เทค่ะ เทให้ปิ่มแก้วเลยนะคะ นี่พอดีกับขอบปากของแก้วเลยนะคะ เด็กๆ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อจากนั้นเด็กๆก็หยิบกระดาษค่ะ ซึ่งครูง้อนะคะ ใช้กระดาษแผ่นนี้ค่ะ เป็นกระดาษนิตยสารนะคะ วางลงไปค่ะ นะคะ วางลงไป แล้วเราก็เอาฝ่ามือของเราวางทับกดลงไปแบบนี้นะคะ อุ๊ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆดูนะดูนะดูนะครูง้อจะคว่ำลงแล้วปึ๊บ เอาละ ดูนะคะครูง้อจะปล่อยมือแล้วนะ ดูสิคนที่คาดเดาไว้จะเป็นยังไง โอ้ เด็กๆดูสิ เกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงคะ เมื่อกี้ใครคาดเดาถูกคะ น้องเอหรือน้องบีคะ ไม่หกเลย ไม่หกด้วย ทำไมถึงไม่หกคะ เด็กๆรู้ไหม เพราะว่า อากาศนะคะ ที่เมื่อกี้ครูง้อร้องไปว่าอากาศนั้นมี อยู่ทั่วไปเลยใช่ไหมคะ อากาศเนี่ยก็จะดันค่ะ เห็นไหมคะ อากาศมันดันค่ะ ให้กระดาษนะคะ ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ หนีไปกับน้ำเลย น้ำก็ไม่หกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อใด น้ำเนี่ยเล็ดอากาศนะคะ เล็ดลอดเข้าไปข้างในค่ะ ดูนะคะจะเกิดอะไรขึ้น แล้วนะดูนะดูนะว้ายโอ้เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ถ้าอากาศเล็ดลอดเข้าไป น้ำก็จะหกออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะครูง้อถึงบอกว่าทำไมเด็กๆจะต้องไปทดลองนอกบ้านหรือในห้องน้ำหรือไม่ก็ต้องมีกระมังก็เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ เฮ้ยเป็นยังไงล่ะคะ ค่ะเด็กๆคะนี่ค่ะ น้ำค่ะของคุณครูง้อและนี่ก็แก้วนะคะ เวลาเทน้ำเด็กๆดูนะคะเดี๋ยวครูง้อมีกระมังรองไว้ก่อนเลย เราเทน้ำนะคะ เทค่ะ เทให้ปิ่มแก้วเลยนะคะ นี่พอดีกับขอบปากของแก้วเลยนะคะ เด็กๆ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อจากนั้นเด็กๆก็หยิบกระดาษค่ะ ซึ่งครูง้อนะคะ ใช้กระดาษแผ่นนี้ค่ะ เป็นกระดาษนิตยสารนะคะ วางลงไปค่ะ นะคะ วางลงไป แล้วเราก็เอาฝ่ามือของเราวางทับกดลงไปแบบนี้นะคะ อุ๊ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆดูนะดูนะดูนะครูง้อจะคว่ำลงแล้วปึ๊บ เอาละ ดูนะคะครูง้อจะปล่อยมือแล้วนะ ดูสิคนที่คาดเดาไว้จะเป็นยังไง โอ้ เด็กๆดูสิ เกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงคะเมื่อกี้ใครคาดเดาถูกคะน้องเอหรือน้องบีคะ ไม่หกเลยไม่หกด้วย ทำไมถึงไม่หกคะเด็กๆรู้ไหม เพราะว่า อากาศนะคะที่เมื่อกี้ครูง้อร้องไปว่าอากาศนั้นมี อยู่ทั่วไปเลยใช่ไหมคะอากาศเนี่ยก็จะดันค่ะเห็นไหมคะอากาศมันดันค่ะให้กระดาษนะคะ ติดอยู่ตรงนี้ค่ะหนีไปกับน้ำเลยน้ำก็ไม่หกใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อใด น้ำเนี่ยเล็ดอากาศนะคะเล็ดลอดเข้าไปข้างในค่ะดูนะคะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วนะดูนะดูนะว้ายโอ้เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆนี่ค่ะถ้าอากาศเล็ดลอดเข้าไปน้ำก็จะหกออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะครูง้อถึงบอกว่าทำไมเด็กๆจะต้องไปทดลองนอกบ้านหรือในห้องน้ำหรือไม่ก็ต้องมีกระมังก็เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ เฮ้ยเป็นยังไงล่ะคะเอาละค่ะเมื่อกี้แก้วพลาสติกใช่ไหมคะต่อไปค่ะแก้วค่ะแก้วที่เป็นกระเบื้องนะคะแต่เวลาเด็กๆทดลองต้องระมัดระวังนะคะดูสิคะว่าจะแตกต่างกันอย่างไร นี่ค่ะเทน้ำเลยค่ะเด็กๆเทยังไงล่ะคะเทให้พอดีกับปากขอบของแก้วเลยพอดีแล้วใช่ไหมคะต่อจากนั้นทำยังไงคะนำกระดาษมา วางไว้ค่ะวางไว้วางไว้วางไว้ครูง้อเปลี่ยนมือมั้งแล้วนะเอาแล้วนะ กดลงไปต่อจากนั้นเราก็คว่ำลง คว่ำลงนะคะ1 2 3อ้าวดูสิ ค่ะเป็นยังไงคะแตกต่างไหม เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นแก้วอะไรนี่ค่ะพิสูจน์ให้เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำไม่หกน้ำจะหกก็ต่อเมื่อ ถ้าน้ำซึมผ่านกระดาษจนกระดาษเปียกยุ่ยนะคะ อากาศมันเข้าไปในแก้วน้ำก็จะทำไมคะน้ำก็จะหกออกมาได้ค่ะ และนี่ก็คือการทดลองแก้วมหัศจรรย์เป็นยังไงคะครูง้อเหมือนนักมายากลไหมถ้าเด็กๆอยากเป็นนักมายากลเหมือนคุณครูง้อเด็กๆต้องทดลองด้วยตัวของเด็กเองนะคะ ค่ะข้อจำกัดนะคะในการทดลองของเด็กๆนั่นก็คือแก้วค่ะเห็นไหมคะเด็กๆจะต้องหาแก้ว ที่มีลักษณะปากค่อนข้างเล็กเท่ากับฝ่ามือของเด็กๆเวลาเทน้ำเด็กๆวางบนพื้นเลยค่ะแล้วเด็กๆก็เทน้ำลงไปค่ะให้พอดีกับปากแก้วเลยนะคะ นี่ค่ะและเด็กๆก็นำกระดาษมาทำไมคะมาวางลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเอามือกดค่ะ ต่อจากนั้นเด็กก็จับข้างล่างนะคะ น้ำจะอาจจะหกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ แล้วเราก็ทำไมคะ ปล่อยมือค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับการทดลองแก้วน้ำมหัศจรรย์ ครูง้อก็ต้องขอลาไปก่อน และเด็กๆอย่าลืมนะคะ เราต้องทดลองและเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเด็กๆ ภาพใดคือภาพการทดลองแก้วน้ำมหัศจรรย์คะ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองเก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ ถ้ามีอากาศเข้าไปในแก้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ภาพที่หนึ่งน้ำหกออกมา ภาพที่สองน้ำอยู่ในแก้วเหมือนเดิมคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ภาพที่หนึ่งเก่งมากค่ะเด็กๆ